ผมอะเห็นของเล่นจรวดนะ ต้องการจะซื้ออันนี้ แล้วก็เห็น Pogo Stick นะ ก็อยากจะซื้อด้วย แล้วก็หูเห็นปราสาทที่มันเด้งดึงได้
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Spend it เป็นเรื่องราวของเจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้นะคะ ที่ชื่อว่าโซนี่ มันมีของเล่นที่อยากจะซื้อหลายอย่างมากๆเลย แต่ว่าเงินมันมีจำกัดนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าโซนี่จะตัดสินใจเลือกซื้อของเล่นจากอะไรกันค่ะ
ฝากกด like กดshare กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย นี่คือโซนี่นะคะ นี่คือแม่ของโซนี่ และนี่ก็คือเงินที่อยู่ในโหลค่ะ คือเวลาเขาสะสมเงินนะคะ เงินใน bunny land ก็คือแครอทนี่แหละค่ะ เขาก็จะเก็บไว้ในโถแบบนี้ แครอทเนี่ยก็คือเงินนะคะใน bunny land ทุกๆวันเสาร์นะคะ โซนี่เขาจะได้แครอทมาสามอันเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นโซนี่เนี่ยเขาก็ love เขารักวันเสาร์มากเลยค่ะ ผมอยากจะซื้อทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยเหรอ ใช่ ทุกๆอย่างเลย ผมอะเห็นของเล่นจรวดนะ ต้องการจะซื้ออันนี้ แล้วก็เห็น Pogo Stick นะ ก็อยากจะซื้อด้วย แล้วก็หูเห็นปราสาทที่มันเด้งดึงได้ ก็อยากจะซื้ออันนี้เหมือนกัน อืม แต่ก็มีแค่ปัญหาเดียวนะโซนี่ หนูอ่ะมีแค่สามแครอทต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นซื้อทุกอย่างไม่ได้หรอกนะ โอ้ แต่ผมอยากจะได้ทุกอย่างเลย เออ หนูก็ลองเลือกไหม ทำตัวเลือกจะ จะได้รู้ว่าหนูต้องการอะไรจริงๆ อะไรที่สำคัญต่อลูกจริงๆ โอ้โห การเลือกเนี่ยยากมาก ต้องการจรวด ต้องการ pop stick นะคะ แล้วก็ต้องการปราสาทด้วย แต่ว่ามีแครอทแค่สามอัน ต้องการสามอย่าง แล้วทำไมผมต้องเลือกด้วยล่ะ เพราะว่าไอ้หลายอย่างของลูกเนี่ยนะ มันมีมูลค่าที่ไม่เท่ากันนะ ลองคิดดูนะลูก ผมไม่อยากจะคิดเลย อยากจะใช้เงินให้หมดเลย เออ ไหนมาดูซิ หนูอยากจะได้ของเล่นจรวดใช่ไหม โอ้ ใช่ ผมรักมันมากเลย โอ้ย ของเล่นจรวดเนี่ย ต้องใช้สองแครอทนะ แล้วลูกอยากจะได้ Pogo Stick ด้วยใช่ไหม โอ้ ใช่ รักมันมากเลย ไอ้ Pogo Stick เนี่ยใช้สามแครอทเลยนะ แล้วหนูชอบปราสาท Bouncy ก็คือเด้งดึงใช่ไหม โอ้โห ชอบมากๆเลย แต่ไอ้ Bouncy Castle เนี่ยต้องใช้หนึ่งร้อยแครอทเลยนะ โอ้โห มันมากเกินไปแล้วแม่ เออ มันก็ไม่แปลกหรอกนะลูก ถ้าหนู มันจะแปลกถ้าเกิดว่าหนูมีหนึ่งร้อยแครอทแล้วก็ไม่ได้ไปใช้อย่างอื่นเลย มันก็คงดูแปลกอะ หนูต้องเลิกคิดเกี่ยวกับเรื่องปราสาทเด้งดึงแล้วแหละ แล้วของเล่นอื่นๆน่ะ หนูมีของเล่นอื่นๆเยอะมากเลย อืม ถ้าไม่คิดถึงของเล่น อืม ผมก็จะมีแครอททั้งหมดสามอัน โอ้ อย่างนั้นผมก็จะซื้อ Pogo Stick อ๋อ เยี่ยมไปเลย มันก็ฟังดูเหมือนว่าหนูจะเลือกแล้วใช่ไหม แล้วงั้นเราไปร้านของเล่นตอนนี้เลยไหมล่ะ ว้าว โซนี่ หนูซื้อของได้ดีมากเลยนะ ด้วยเงินขนาดนี้ ใช่ ผมใช้เงินอย่างชาญฉลาด และผมก็รักการกระโดดด้วย เบาเบาเบา จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ